ก่อนนะคะ So our event today will be in way. Our staff so lonely now, <laughs> so please for a moment. You can also come up on the stage to take picture in front of the backdrop. And okay. ออสเตรียค่ะ ทั้งตำรวจสันติบาลตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะกองการต่างประเทศนะคะตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ Please inform our staff if you would like to take more pictures. อนาคตค่ะ I would like to take this opportunity to thank you to all distinguished guests for joining us today. We appreciate your time. And please allow me to wish you all the successful cooperation. Merry Christmas and Happy New Year.
ค่ะนายครับพูดถึงผลงานในเช้าวันนี้นิดนึง
ครับ ก็สำหรับงานในวันนี้ก็ เราตั้งชื่อว่างาน Social Connect นะครับนะ ก็ ในการที่เกิดงานวันนี้ขึ้นเนี่ยก็เกิดจากการที่ผมเนี่ยได้เดินทางไปประชุมอินเตอร์โปลที่กรุงเวียนนานะครับนะเราก็ทำให้เราเห็นมิติต่างๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญในด้านการปราบปรามอาชญากรรมนะครับนะวันนี้อาชญากรรมได้เปลี่ยนรูปแบบไปถึงแม้ว่า เรื่องอาชญากรรมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบไปมากมายนักแต่สิ่งสำคัญที่เข้ามาทำให้สถานการณ์มันทำงานยากขึ้นก็คือเรื่องเทคโนโลยีนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้ ความสำคัญนะครับ เมื่อเราไปประชุมอินเตอร์โปลมาแล้ว ทำให้เราเห็นว่า ช่องว่างในการประสานงานกันเนี่ยยังมีช่องว่างอยู่นะครับนะผมจึงริเริ่มจัดงานนี้ขึ้นมานะครับโดยเชิญเนี่ย ผู้ช่วยทูตด้านการบังคับใช้กฎหมายจากทุกประเทศนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย สถานทูตในประเทศไทยมีทั้งหมดมี50กว่าสถานทูตวันนี้เนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย37 สถานทูตก็ถือว่ารวมทั้งหมด70กว่าคนนะครับก็เป็นการประชุมเป็นการเชิญ พูดคุยนะครับก็เรียกว่าเป็น Coffee Talk นะครับที่ถือได้ว่ามีจำนวนของผู้ช่วยทูตด้านการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมาเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นมิติของความร่วมมือ ที่เราจะต้องมีการแลกเปลี่ยน ทั้งเบอร์โทรศัพท์นะทั้งการรู้จักกัน ในงานนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะเป็นแต่เพียงว่าเน้นเรื่องการพูดคุยการรู้จักนะในครั้งแรก แล้วจากนั้นต่อไปเนี่ยการทำงานเนี่ยจะง่ายขึ้นนะฮะการทำงานผ่านแดนเนี่ยนะครับนะเรารู้จักกันเนี่ยคนร้ายที่จะก่อเหตุในประเทศหนึ่งแล้วมาพักอาศัยในประเทศไทยเนี่ยนะก็จะไม่มีที่ยืนนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้หลายๆสถานทูตเนี่ยมีการเปลี่ยน ผู้ช่วยทูตด้านการบังคับใช้กฎหมาย วันนี้เราสังเกตนะครับว่า พอเราได้เริ่มงานนี้เนี่ยนะทุกสถานทูตเนี่ยอยากมามากนะแล้วแต่ละประเทศเนี่ยมีความตั้งใจที่จะมางานนี้ เพราะอะไรครับเหมือนกันเหมือนเราไปทำงานอยู่ในต่างประเทศนะเราก็อยากรู้จักนะผู้บังคับใช้กฎหมายของประเทศนั้นๆเราก็อยากรู้จักผู้บัญชาระดับสูงนะของประเทศนั้นเพราะวันนี้ผมเป็นรองผบ.ตร.รับผิดชอบงานความมั่นคง เมื่อผมริเริ่มจัดงานนี้ผมเปิดโอกาสนะครับให้เขาได้มาพบเจอกันโดยใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงเองนะแล้วก็ใช้เป็นลักษณะเป็น coffee talk นะไม่มีรูปแบบการประชุมแบบเป็นทางการนะ ทำให้วันนี้ทุกคนเนี่ยนะหลายคนเนี่ยมาแต่เช้าเลยนะครับเพราะเขาต้องการ รู้จักต้องการการประสานงานนะบางครั้งเนี่ยก็ยังหาช่องทางติดต่อไม่ได้นะครับนะบางครั้งไปติดต่อในระดับผู้ปฏิบัติ ผู้น้อยนะครับนะทำให้การทำงานเขาช้านะครับพอวันนี้มารู้จักกันหมดตั้งแต่ผู้ บริหารระดับสูงผู้ปฏิบัติในระดับล่างนะฮะมันก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นในการจัดงานในวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ เป็นการทำอีเวนต์แล้วก็จบแค่นี้นะครับเราจะเดินหน้าใช้ความร่วมมือแบบนี้นะทำงานในด้านการปราบปรามอาชญากรรม ผมต้องเรียนว่า ตำรวจทั้งโลกนะครับเราไม่ได้แข่งขันกันทำธุรกิจนะเราไม่ได้แข่งขันกันทำกำไรนะแต่เราแข่งขันกันเพื่อจะปราบอาชญากรรม โดยเป็นการร่วมมือกันไม่ได้มีการแข่งขันนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความก้าวหน้าในการจัดงานวันนี้
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะก่อนที่จะไปประชุมที่ report เราอยากให้พูดถึงการไต่ระดับ tier ของเรานิดนึงว่าเราจะขึ้นระดับหนึ่งได้ประมาณไหนบ้างเนี้ยในการสร้างความเชื่อมั่น
ครับ วันนี้ในเรื่องของ TIP Report นะครับซึ่งผมรับผิดชอบอยู่นะครับนะในภาคของการบังคับใช้กฎหมาย เราจะเดินทางไป อเมริกานะครับเพื่อไปรายงานสถานการณ์การ ทำงาน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่านะครับสถานการณ์ด้านการค้ามนุษย์ประเทศไทยเราอยู่ในระดับ tier 2นะครับนะซึ่งเรียกได้ว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเรารองจากฟิลิปปินส์เพียงประเทศเดียวนะครับส่วนประเทศอื่นในแถบเดียวกันเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ tier 3ทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นจากการทำงานที่ผ่านมาการบังคับใช้กฎหมายก็ตามการคุ้มครองเหยื่อนะการลงโทษเจ้าที่รัฐนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าสถานการณ์ในการพิจารณา trip report ในปีต่อไปเนี่ยนะครับในปีหน้าเนี่ยประเทศไทยเราจะ อย่างเลวร้ายสุดนะฮะจะอยู่ในระดับเดิมคือ tier 2แต่ถ้าดีมากกว่านั้นก็จะไป tier 1นะแต่ผมมองว่าไอจะต่ำกว่านี้คงไม่มีนะครับนะเพราะว่าจากการทำงานอย่างหนักหน่วงและความจริงจังของรัฐบาลนะครับ โอเคนะโอเคน้องนะครับครับครับ
รุ่นนี้หายาก
ครับ
อืม